ต่อไปเราจะมาดูขั้นตอนการดำเนินการพักการลงโทษกันนะครับ ขั้นตอนแรก เจ้าหน้าที่เรือนจำและทัณฑสถาน ต้องเริ่มสำรวจข้อมูลนักโทษเด็ดขาด ที่จะเข้าเกณฑ์พักการลงโทษล่วงหน้าเป็นระยะเวลา 6 เดือน เพื่อเตรียมความพร้อม รวมไปถึงเอกสารประกอบการพิจารณาต่างๆ ให้ครบถ้วน ก่อนที่จะทำการยื่นเรื่องไปให้กรมราชทัณฑ์ ซึ่งเอกสารที่จำเป็นต่อการยื่นประกอบการพักการลงโทษมีดังนี้นะครับ 1. แบบบันทึกของเจ้าพนักงานปกครอง และตำรวจท้องที่ หรือแบบพ3 2. ผลการตรวจสอบลายพิมพ์นิ้วมือ กองทะเบียนประวัติอาชญากร สำนักงานตำรวจแห่งชาติ 3. ผลการสืบเสาะข้อเท็จจริงเกี่ยวกับผู้อุปการะ หรือแบบส2-46 พร้อมสำเนาทะเบียนบ้าน หรือสำเนาบัตรประชาชน ของนักโทษเด็ดขาดและผู้อุปการะ 4. ผลการตรวจสอบผู้กระทำผิดรายสำคัญ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด เฉพาะคดียาเสพติด 5. สำเนาคำพิพากษาของศาลทุกศาลทุกคดี 6. สำเนาหมายจำคุก เมื่อคดีถึงที่สุด สำเนาหมายลดโทษ ทุกคดี 7. สำเนาทะเบียนประวัติผู้ต้องขังรท101 8. สำเนารายงานการสอบประวัติจำแนกลักษณะผู้ต้องขัง แบบจน1 9. รายงานการสอบประวัติผู้ต้องขัง เพื่อพิจารณาพักการลงโทษแบบพ1 10. เอกสารเกี่ยวกับการฝึกอบรมต่างๆ เช่น ประกาศนียบัตร วุฒิบัตร ใบประกาศหรือหนังสือรับรอง 11. Criminal Mind แบบทดสอบความเป็นอาชญากร หรือแบบประเมินความเสี่ยงในการกระทำผิดซ้ำของผู้ต้องขังก่อนได้รับการปล่อยตัว สำหรับคดีความผิดเกี่ยวกับชีวิต ร่างกาย คดีความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ ความผิดฐานฉ้อโกง ความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ที่มีผู้เสียหาย จะต้องประสานสำนักงานคุมประพฤติ เพื่อสืบเสาะข้อเท็จจริงเพิ่มเติม ในการเยียวยาชดใช้ค่าเสียหาย และความเห็นของผู้เสียหาย ว่าขัดข้องหรือไม่ หากนักโทษเด็ดขาดได้รับการปล่อยตัว เพื่อประกอบการพิจารณาของคณะอนุกรรมการ เพื่อพิจารณาวินิจฉัยการพักการลงโทษ กรณีผู้ต้องขังความผิดเกี่ยวกับเพศ ที่กระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน 15 ปี หรือมีพฤติการอันมีลักษณะเป็นการโทรมหญิง ให้ตรวจสภาพทางจิต โดยจิตแพทย์เป็นผู้ตรวจวินิจฉัย หรือใบรับรองอาการเจ็บป่วยทางจิตเวชที่จะมีผลต่อการกระทำผิดเกี่ยวกับเพศ ขั้นตอนต่อไปคือการรวบรวมเอกสารทุกรายการ และประสานงานกับหน่วยงานภายนอก ได้แก่ สำนักงานคุมประพฤติ กองทะเบียนประวัติอาชญากร สำนักงานตำรวจแห่งชาติ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด สถานีตำรวจท้องที่ และเจ้าพนักงานปกครอง ขั้นตอนแรกทางเจ้าหน้าที่ต้องทำหนังสือส่งไปยังสำนักงานคุมประพฤติเพื่อขอความร่วมมือในการสืบหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับผู้อุปการะและชุมชนที่นักโทษจะเข้าพักอาศัยอยู่ ขั้นตอนต่อมาต้องทำหนังสือประสานงานไปยังสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเพื่อตรวจสอบว่าเข้าข่ายเป็นผู้กระทำผิดรายสำคัญหรือไม่ จากนั้นต้องทำหนังสือประสานไปยังหัวหน้าสถานีตำรวจท้องที่และเจ้าพนักงานปกครองเพื่อขอทราบรายละเอียดเกี่ยวกับประวัติของนักโทษรวมไปถึงสอบถามความเห็นของผู้อุปการะและตำรวจท้องที่และเจ้าพนักงานปกครองว่าขัดข้องหรือไม่ที่นักโทษจะได้รับการพักการลงโทษและเข้าไปอยู่ในท้องที่นั้นๆ ขั้นตอนต่อมาทำหนังสือไปยังกองทะเบียนประวัติอาชญากรเพื่อตรวจสอบประวัติการกระทำผิดว่านักโทษเด็ดขาดเคยต้องโทษจำคุกมาแล้วหรือไม่หากปรากฏว่ามีประวัติเคยกระทำผิดให้ประสานงานกับสถานีตำรวจท้องที่หรืออัยการแห่งท้องที่เพื่อขอทราบผลคดีเมื่อเรือนจำและทัณฑสถานรวบรวมเอกสารครบถ้วนแล้วต้องนำเสนอต่อคณะทำงานเพื่อพิจารณาวินิจฉัยการพักการลงโทษประจำเรือนจำเพื่อพิจารณาและเมื่อได้รับความเห็นชอบจึงเสนอขอพักการลงโทษไปยังกรมราชทัณฑ์เพื่อดำเนินการพิจารณาต่อไป ต่อไปคือการพิจารณาการพักการลงโทษในชั้นกรมราชทัณฑ์เมื่อกรมราชทัณฑ์ได้รับเอกสารการเสนอขอพักการลงโทษจากเรือนจำและทัณฑสถานแล้วจะดำเนินการตรวจสอบความถูกต้องครบถ้วนของเอกสารประกอบการพิจารณาพักการลงโทษแล้วประมวลข้อเท็จจริงเสนอคณะทำงานเพื่อพิจารณากลั่นกรองในการพักการลงโทษพิจารณาคุณสมบัติตามกฎหมายและหลักเกณฑ์การพิจารณาพักการลงโทษและเสนอต่อคณะอนุกรรมการเพื่อพิจารณาวินิจฉัยการพักการลงโทษพิจารณาอีกชั้นหนึ่ง หากเป็นการพักการลงโทษกรณีมีเหตุพิเศษจะต้องเสนอเรื่องไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเพื่ออนุมัติอีกชั้นหนึ่ง ต่อไปคือการปล่อยตัวและคุมประพฤติในชั้นเรือนจำและทัณฑสถาน เมื่อเรือนจำได้รับแจ้งผลการพิจารณาต้องแจ้งให้นักโทษเด็ดขาดทราบและชี้แจงให้เห็นถึงผลของการประพฤติตนเป็นคนดีโดยมีโอกาสพักการลงโทษก่อนครบกำหนดโทษตามหมายศาลและชี้แจงเกี่ยวกับเงื่อนไขต่างๆที่จะต้องปฏิบัติหรือพึงละเว้นโดยให้ปล่อยตัวภายใน3วันหลังจากที่ได้รับหนังสือ ในกรณีที่นักโทษเด็ดขาดบางรายไม่ได้รับความเห็นชอบให้ชี้แจงทำความเข้าใจให้นักโทษเด็ดขาดได้รับทราบหลังจากนั้นเรือนจำและทัณฑสถานต้องทำหนังสือแจ้งการปล่อยคุมประพฤติพร้อมทั้งส่งสำเนาหนังสือสำคัญพักการลงโทษไปให้นายอำเภอหัวหน้าสถานีตำรวจท้องที่สำนักงานคุมประพฤติในพื้นที่ที่นักโทษปล่อยคุมประพฤติทราบเพื่อดำเนินการติดตามสอดส่องโดยทันท่วงที หลังจากนั้นนักโทษเด็ดขาดได้รับการพักการลงโทษเรียบร้อยแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการคุมประพฤติโดยต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขดังนี้ครับ ในกรณีที่นักโทษเด็ดขาดกระทำผิดหรือไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขก็จะถูกสั่งเพิกถอนการคุมประพฤติหรือก็คือการถูกนำกลับไปเข้าคุกตามเดิมโดยไม่ต้องมีหมายจับถูกลดชั้นเป็นชั้นต้องปรับปรุงและถูกขังตามจำนวนวันที่ได้รับการพักการลงโทษทั้งหมด แต่ในกรณีที่นักโทษเด็ดขาดประพฤติตนเป็นคนดีสำนักงานคุมประพฤติจะมีหนังสือแจ้งผลการคุมประพฤติให้เรือนจำและทัณฑสถานทราบเพื่อให้เรือนจำและทัณฑสถานออกใบบริสุทธิ์รท25มอบให้กับผู้ถูกคุมประพฤติมารับในวันที่พ้นโทษ ผมเชื่อว่าคงเข้าใจการพักการลงโทษกันแล้วเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ดูเป็นแผนภาพอีกครั้งเพื่อให้ทุกคนทบทวนและเห็นภาพไปพร้อมกันนะครับ ขั้นตอนการพักการลงโทษนั้นแบ่งออกเป็น2แบบคือ 1. การพักการลงโทษกรณีปกติ 2. การพักการลงโทษกรณีมีเหตุพิเศษโดยการพักการลงโทษแบบปกติจะมีตามนี้ครับ ต่อมาคือขั้นตอนการพักการลงโทษกรณีมีเหตุพิเศษครับ โดยการพักการลงโทษกรณีมีเหตุพิเศษจะมีขั้นตอนที่แตกต่างกับแบบกรณีปกติอยู่เล็กน้อย นั่นคือในขั้นตอนการพิจารณา เมื่อคณะอนุกรรมการเห็นชอบแล้ว เราต้องนำเรื่องเสนอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมอนุมัติอีกขั้น เมื่ออนุมัติแล้วในการเตรียมเอกสารต้องใช้แบบพ8ซึ่งจะแตกต่างจากกรณีปกติที่ใช้แบบพ7นั่นเองครับ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของการพักการลงโทษที่ทางกรมราชทัณฑ์ได้นำมาให้ทุกๆคนมาศึกษากัน ผมหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคน สำหรับตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ